สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 15:10 น.และ 19:10 น.ค่ะ เป็นเวลาของรายการมิตรแท้ทีวีวาไรตี้จริงใจค่ะ ที่จะมาพบกับคุณผู้ชมพร้อมสาระในแวดวงประกันภัย เรื่องสำคัญใกล้ตัวคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ในงานประกาศผลและมอบรางวัลครึ่งปีแรกประจำปี 2553 ค่ะ แล้วก็ต้องขอบอกว่ามิตรแท้ทีวีนะคะหรือว่ามิตรแท้ประกันภัยค่ะ ยังมีตัวแทนคนเก่งค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ ขอต้อนรับคุณวุฒิชัยแสนประสิทธิ์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายขยายงาน บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณวุฒิชัยค่ะต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าจากที่ได้สัมภาษณ์ตัวแทนมาหลาย ๆ ท่านนะคะ ดูเหมือนคุณวุฒิชัยจะอาวุโสที่สุดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ที่มิตรแท้เขามีฉายาให้ไหมคะ
เขาจะเรียกผมปาวุฒิ
อย่างนี้อ้อขออนุญาตเรียกป่าได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูแล้วคุณวุฒิชัยน่าจะเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์มาเยอะแยะมากมาย คงต้องขออนุญาตให้เริ่มเล่าย้อนไปตั้งแต่ชีวิตเอาในวัยเด็กก่อนก็ได้ค่ะ เป็นคนจังหวัดไหนคะ
ผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่อำเภอ หนองหาน
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี
อ่าฮะ ค่ะ
ได้เรียนหนังสือระดับประถมศึกษาที่อำเภอ พอเรียนจบก็เข้ามาเรียนมัธยมที่โรงเรียน อุดรพิทยานุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด พอจบแล้วก็ได้เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อมาเรียนระดับเตรียมอุดมศึกษาที่โรงเรียนพระนครวิทยาลัย จบปีที่2คุณพ่อคุณแม่ ก็ป่วย
อ่าฮะ
กระทันหัน โดยคุณแม่ก็ป่วยก่อนมารักษาตัวที่
อ่าฮะ
โรงพยาบาลศิริราชกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน
อ๋อ
ในขณะเดียวกันคุณพ่อก็ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับโรคตับ รักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าคุณหมอให้กลับบ้าน แต่ ยังไม่ทันได้กลับจากกรุงเทพ
อือฮึ
ไปพักที่บ้านญาติก็
ค่ะ
ไปเสียที่บ้านญาติ เวลา ที่ท่านเสีย
ค่ะ
ก็ห่างกันประมาณ4 เดือนกว่าๆ โดยที่เป็นลูกชายคนโตครับ ก็เลยกลับไป
ค่ะ
ดูแลน้องๆ
อ่าฮะ
5 คน
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เรียนต่อแล้ว ก็คือตอนนั้นอยู่ปีสองก็เลยไม่